สวัสดีค่ะ กระท่อมชมจันทร์ channel นะคะ วันนี้ป้าเปียกก็ลงมาลุยสวนตั้งแต่เช้าแล้วนะคะ ตอนนี้คุณลุงก็จะออกไปทำงาน ป้าก็จะเก็บงานสวนนิดหน่อย ตรงนี้นะคะ ป้าก็จะได้ไปทำงานเหมือนกัน ดูสิคะพี่น้อง พอฤดูฝนมามันก็จะเป็นแบบนี้เหมือนเหมือนตรงนั้นน่ะ กิ่งของปาล์มแชมเปญนะคะ ก็เริ่มเหลืองนะคะ ฝั่งนี้ก็กิ่งของปาล์มแชมเปญมันก็เหลือง ป้าก็จะต้องตัดแต่งตัดออก เพราะว่ากิ่งของปาล์มแชมเปญกิ่งนี้นะคะ มันก็จะคุมคลุมดอกเข็มของป้านะคะอ่าคลุมดอกเข็มแล้วมันก็ดูยุ่งเหยิงไปหมดเลยตอนนี้ แล้วป้าก็จะตัดดูสิเนี่ย เฟื่องฟ้า เฟื่องฟ้าของป้าก็แตกกิ่งออกเยอะ ป้าคงจะมัดแต่งเป็นทรงไม่ได้ คงไม่มีเวลาทำเนาะ ป้าก็เลยจะใช้วิธีตัดเอานะคะ เอฟ ซี พี่น้องที่น่ารักนะคะ วันนี้ก็มาลุยสวนแต่เช้า ก็พอดีวันนี้ฝนไม่ตกนะ ปกติแล้วตอนเช้ามันก็จะตกเนาะ ก็จะมีฝนตกจากฟ้า เราก็สะไม่สามารถทำงานสวนได้ แต่วันนี้ขอหน่อยเถอะนะ พี่น้อง สู้สู้ป้าเปียก อันนี้อะไรเอ่ย อะไรก็ไม่รู้ น้องหมา น่าจะเอามากัด นี่แหละนะคะ ป้าก็จะทำงานอยู่ตรงนี้เอง ตัดกิ่งตัดกิ่งพี่น้อง คงไม่มีเวลาที่จะมัดมันเข้าเหมือนที่ป้าเคยทำเนาะ ก็คือตัดออกไปเลย มันละเกะละกะแล้ว ตัดให้เป็นเป็นทรงพุ่มเหมือนเดิมนะคะ ป้าก็จะตัดให้เป็นทรงพุ่มเหมือนเดิม แต่ว่ามันจะมันจะไม่ได้มัดให้มันมีกิ่งเยอะๆ ว้าว แบบนี้ง่ายกว่ากันเยอะเลย ง่ายกว่าที่ป้าจะมามัดเข้ามันเป็นทรง แต่ถ้าไม่มัดมันก็จะไม่มีทรงเนี่ยถ้าไม่มัดมันก็จะไม่มีทรงนะคะ เพราะว่าป้าจะตัดดัดมันไว้ในกระถางนั่นเอง แต่ตอนนี้ เอาเท่าที่เวลามีตามอย่างนี้ก็แล้วกัน ชีวิตคนเรา มีสุขมีทุกข์ปนกัน เมื่อคราวสุขนั้น มีค่าเกินจะเฉลย ถึงคราวทุกข์หนัก ไม่อาจสรรคำเปรียบเลย เหมือนถูกสังเวย ชีวิตจนด้านชาชิน ยามทุกข์ระทม ไม่เคยมีใครเมตตา ว้าว สำเร็จไปแล้วกระถางหนึ่งจ้า อันนี้ก็ ใบของปาล์มแชมเปญเนาะ แต่เหลือนิดเดียวเอง เหลือไม่เยอะ แต่จำเป็นต้องทำยังไงนะจำเป็นต้องตัดออกไหม ยังยังไม่ตัดเนาะ เพราะว่าเหลือน้อยมาก ยังยังไม่ตัดดีกว่า เอาแต่กิ่งของเฟื่องฟ้าออกก่อนก็ได้นะคะ เมื่อเช้านี้ป้าเอาปุ๋ยหมักนะคะ มาใส่ ที่เราหมักเอาไว้ เอามาใส่ต้นไม้กับคุณลุง ตอนนี้คุณลุงจะไปทำงานละ ไปเตรียมตัวแล้วนะคะ ยังไม่ได้ขึ้นไลฟ์เลยวันนี้ ก็ ความจริงวันจันทร์ก็จะเป็นวันหยุด ของเรานะคะ แต่ว่าคุณลุงก็ ไป เคลียร์งาน โน่นนี่นั่นอยู่นะคะ นี่ยาวก็ต้องตัด แบบนี้เลย เมื่อนี้ป้าเปียก มาถ่ายคลิปให้เป็นเพื่อนป้าเนาะว่าป้าเปียกเฮ็ดหยังเนาะมื้อนี้ ป้าก็อยู่ในชุดลุยสวนจ้า อู้กิ่งนี่ใหญ่พี่น้อง อึ๊บโอ้ย ป้าต้องใช้สองมือเลยนะ จึงตัดขาดนะคะ พลังเหลือน้อยนะคะ พลังของหญิงชรา พลังของหญิงชราก็เหลือน้อย เหลือไม่เยอะ อันนี้คือใต้ติ่ง ป้าเห็นเขามีดอกสวยก็เลย เอ้า แต่ว่าใต้ติ่งก็เยอะอยู่ตัดดีกว่านะคะ เพื่อความสวยงามตัดออกเลย เพราะใต้ติ่งเยอะอยู่แต่อันนี้สิ ทำยังไงดีวะ ใบของ ปาล์มแชมเปญนี่แม่ ป้าเอาปุ๋ยใส่ มันก็เกิดยอดงามงามพี่น้องดูสิเนี่ย เกิดยอดงามมากเลย อวบด้วยอุ้ยเป็นผักคือสีแสบนะพี่น้อง โอ้โห ป้านี้จะเป็นตัวกินผักนะต่อไปนี้คุณหมอห้ามหมดอะไรก็กินไม่ได้ อันนู่นก็ไม่ควรกินแก่แล้ว โรคภัยเบียดเบียน ก็จะเป็นมนุษย์กินปลาแล้วก็กินผัก ก็จะสั่นตัวคุณหมอว่า อืม ไม่เป็นไร ไม่มีอะไร กินก็ยังไม่ได้กินเลย กินผักกินปลา กินแกลบกินรำได้ไหม หรือกิน หญ้ากินฟางอย่างควายก็ก็นึกถึงเพลงเก่าๆเนาะที่ศิลปินร้องเอาไว้จะติดสีบลานี้ <laughs> อู้ ตัดออกไปเลย ก็จะเหลือทรงที่ป้ามัดเอาไว้แหละ แต่ว่ามันก็จะไม่สวย อุ้ยกิ่งนี้ใหญ่มากเลยความจริงป้า จะขอให้คุณลุงตัดให้เหมือนกันนะ แต่คุณลุงก็ ต้องรีบไป ก็เลยไม่ได้ตัดให้ป้าเนาะ เพราะว่ามันกิ่งใหญ่เยอะเลย นี่ก็ใหญ่ด้วย คือมันใหญ่สำหรับป้าแล้วก็อุปกรณ์ด้วยนะอุปกรณ์นี้มันก็ จะตัดกิ่งใหญ่ก็ไม่ได้เนาะ แต่ก็ต้องตัดแหละ อืม ว้าว น้ำ น้ำปักพี่น้อง จับไม่ระวัง น้ำเฟื่องฟ้าก็ปักเลย เนี่ยถ้าป้าได้ลุยสวนทุกวันป้าจะต้องหาซื้อถุงมือที่มันเซฟกว่านี้ ถุงมือยางบางๆมันก็ใช้ได้เฉพาะกัน บางอย่างแต่ว่าถ้าจะกันหนามกัน อะไรได้มันก็ต้องเป็นถุงมือยางแบบหนาๆเหมือนที่เขา เหมือนเป็นหนังอะไรแบบนี้เนาะ น่าจะได้หาแบบนั้นมาไว้ใช้อยู่เด้ปะเปียกไหม คนสวน คนนางงามเขาจะมีสโลแกนบอกว่างามอย่างมีคุณค่าเนาะแต่สำหรับป้าเปียกก็ต้องบอกว่าชราอย่างมีคุณค่ามาซ่าน ชราอย่างมีคุณค่านะคะ ถึงแม้ว่าจะไม่งามนี่ สโลแกนของป้าเปียกเด้อจ้าเด้อ ก็คือจะไม่แก่แล้วแก่เลยนะคะก็คือชรา อย่างมีคุณค่าถึงแม้ว่าจะไม่งามป้าติโต เดี๋ยว เดี๋ยวพอตัดกิ่งของ เฟื่องฟ้าออกมันก็คงจะไม่คุมกันเท่าไหร่นะเนาะ ลองดู เออนั่น ตัดกิ่งเฟื่องฟ้าออกมันก็ต่างคนต่างอยู่ก็โอเคเอาไว้ก่อนยังไม่ตัดเพราะว่าเหลือน้อยมาก กิ่งแชมเปญนะคะเหลือน้อย วันนี้ตื่นตีห้านะคะป้าเปียก ตื่นแต่ตีห้า เตรียมปุ๋ยเตรียมอะไรเตรียม ที่จะลงมา ใส่ต้นไม้นะคะ ความจริงฝนตกช่วงนี้มันก็แฉะเนาะ แต่ว่าปุ๋ยนี้ก็คือเป็นมันหนักหมักได้เวลาแล้ว มันเก็บไว้ใช้นานก็คงจะไม่โอเค ก็เลยเอามาใส่ พอดีวันนี้ฝนไม่ตกเนาะ